สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิพามาเก็บหอยเนาะยายแก้วมาผู้เดียวเด้อค่ะบ่ได้ขวัญใจชาวทุ่งบ่ได้มานำเนาะค่ะเนาะ ยายแก้วสิพามา เบิ่งห้วยใหม่เด้อค่ะเด้อ ห้วย หนองใหม่เนาะค่ะเนาะ ยายแก้วก็ มาคนเดียว คืออยู่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้ว ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ได้หอยแล้วนี่ไงหอยยายแก้ว มาผู้เดียวหาผู้เดียวเลยมื้อนี้ หาผู้เดียวโอ้ได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้วนี่นี่นี่ ได้แล้ว เป็นตะมีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมันอัน หวยมันหญ้าหลายเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะหวยไหม โอ้มีมีมีพี่น้องมี นี่ค่ะนี่นี่นี่ งมมือเดียวเนาะค่ะเนาะ มือหนึ่งกับไทย ยายแก้วไทย พี่น้องเบิ่งเนาะสิไล่ตาแน่เพราะว่าหันไปหันมาเก็บเก็บหอยใส่กระตา เดี๋ยวยายแก้วสิพา จากบ้านยายแก้วมา หาหวยเนี่ยเนาะค่ะ ประมาณ ยายแก้วประมาณหกกิโลเนาะค่ะเนาะจากบ้านมาห้วยนี่ ผู้ใดมาคลิปเก็บหอยเลี้ยงหอย ก็ขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาติดตามยายแก้วนะคะ ให้กำลังใจยายแก้วเฮ็ดคลิปต่อไป ทุกๆคนล่ะค่ะที่มาติดตามให้ร่างกายแข็งแรงเบิดทุกคนให้เงินไหลนองทองไหลมา สุดท้ายนี่ก็ รีวิวห้วยให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สุดท้ายนี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ละค่ะ ยายแก้วสิได้เก็บหอยบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง ยายแก้วสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแก้วสิพามาเก็บหอยเนาะค่ะเนาะ ยายแก้ว Channel เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่มันเป็นหอยหอยใหม่เด้อค่ะเด้อ ติดตามได้บ่หอยมื้อนี้ เสร็จแล้ว อืมนี่เด้นี่นี่หอย ยายแก้วได้แล้วพี่น้อง หอยยายแก้วได้แล้ว นี่เห็นบ่นี่ โอ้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 หลุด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  บ่ทันซ้ำพ่อแม่พี่น้อง อ้าวทัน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 นี่ นี่ค่ะทันอยู่ ทันเนาะ โอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่ นี่ค่ะนี่ค่ะหอยเชอรี่เนาะค่ะเนาะ หอยเชอรี่ ยายแก้วก็สิเอาไป โอ้ยเลี้ยงไว้ มีอยู่ค่ะมีอยู่ นี่ค่ะนี่ นี่หอยเชอรี่เนาะ เด้อ นี่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งพี่ โอ้ โอ้คือคือคือพี่น้องคือ อืมเป็นตาได้ อยู่ดอกมื้อนี้ เป็นตาได้อยู่พี่น้องเอ้ยล่ะพ่อ คืออยู่มื้อนี้มื้อนี้ยายแก้วมาผู้เดียวเด้อ ขวัญใจชาวทุ่งบ่ได้มายายแก้วบินเดียวมื้อนี้ บินเดียวเลยยายแก้วมื้อนี้ ขี่รถ ประจำตำแหน่ง เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่ารถประจำตำแหน่งยายแก้วเป็นจังได นี่ค่ะนี่ อือพอได้อยู่เนาะ ว่ามันสิบ่มี ตำมืออยู่ บ่เห็น ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ มันมีอยู่แต่ว่ายายแก้วบ่เห็นมันซื่อๆนี่ นี่ค่ะนี่ได้อยู่ นี่เด้อ ห้วยยายแก้วอัน พามาเบิ่งห้วยใหม่เนาะค่ะเนาะ โอ้งามงามงาม เป็นห้วยใหม่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ห้วยใหม่ เป็นหนองใหม่เนาะค่ะ เป็นแหล่งธรรมชาติ ของบ้าน ของบ้านอัน ยายแก้วเนี่ยจากบ้านมา หาหวยนี่ก็ประมาณ ห้ากิโลหรือหกกิโลนี่แหละค่ะ ยายแก้วมาขี่รถประจำตำแหน่งมาเนาะค่ะเนาะ โอ้ยมีอยู่พี่น้องมีอยู่ พอได้อยู่ สิไล่ตาในเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ายายแก้วก็ เฮ็ดบ่ทันได้เป็นเนาะ <laughs> ยายแก้วก็ลังอัน มือใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่หยังก็ ก็ติดตามไป โอ้ยยายแก้วอย่าใส่กล้องหลายวินก็ บอกยายแก้วนะยายแก้ว ก็ คือว่าอะไรยายแก้วก็ มือหนึ่งถ่ายเนาะมือหนึ่งหา นี่ค่ะนี่ นี่ค่ะ หนองไม้เนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่ง หอยไม้เนาะค่ะ รีวิวหอยไม้ เบิ่ง มื้อนี้ยายแก้วบินเดียว นี่เด้ นี่แหละหนองไม้ค่ะ นี่ เป็นตะคืออยู่ดอกมื้อนี้หั่น เพราะว่าหญ้ามันหลาย ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่เขามาติดตามเนาะค่ะ มากดไลค์กดแชร์ให้ยายแก้วก็ ขอขอบคุณให้ร่างกายแข็งแรงสุขภาพ เงินไหลนองทองไหลมา สุดท้ายนี่ก็แค่นี้แหละเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายแก้วสิ ยายแก้วสิพาไปเก็บหอยมัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ